ประจันเตือน
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อมยิ้มมาเล่นกับใคร
พี่ยายไหม
กับพี่ไหมพี่ไหมสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะ แล้วเล่นอะไรกันครับผม
ทำน้ำโกโก้
เฮ้ยน้ำโคโค่เหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ
นี่
อือหือ
เฮ้ยแม่ดูนะ เฮ้ยล้างได้
โอ้โห รถเลอะหมดเลยไฟหลุดแล้วเนี่ยโอ้โหมีไฟด้วยครับเพื่อนๆมีไฟมีมิชลิน
เทเข้าไปเลย
เอ่ออันนี้รถบรรทุกอะไรครับผม
มันทุบโคลนมันทุบดินมันทุบอะไรทุกอย่าง
อือหืออือหือ
เดี๋ยวเราไปเติมน้ำก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราเติมน้ำแม่จี๊บแต่พี่ยายใหม่ไปก่อน
โอเค อ่าพี่ใหม่ก็ตักโคลนช่วยน้องอมยิ้มนะครับ
ครับ
อ่ามามาแล้ว เอ้ยกินไม่ได้นะครับ มันน้ำเอาไว้เล่นครับผม
เดี๋ยวไปอีกคันหนึ่งมาก่อน
คันไหนอ่ะ
ส่งมาเลยครับ
โอ้มันมีอีกคันหนึ่งแล้วครับอ่าวิ่งมา โอ้โหเกตดิน เติมน้ำด้วย
ให้พี่ยายไหม พี่ยายไหมเราเติมน้ำให้แล้ว โอ้โหน้ำหมดเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวพี่จะเทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย โอ้
โอ้
น้ำไหล
เต็มเลย
เดี๋ยวพี่ใส่อีกนะพี่แม่โอเค แม่กิ๊ฟตัวละ
ครับ
แม่กิ๊ฟ แม่กิ๊ฟ แม่ มันมันจะขอ
เออตัวเองอย่าดึงดิลูกมันจะหลุด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องยิ้มนะครับบ๊ายบาย พี่เพชร อันอันนี้อันนี้น้ำตื้นๆใช่ไหม จะเอาน้ำใส่แต่อันนี้ไปใส่รถ